สวัสดีครับพบกับรายการสายจิต10 โมง
สวัสดีครับผมไอนะครับพบกับรายการทิป10 โมงนะครับ
ทำไมต้อง
กูเพิ่งนอนเองเนี่ยตี 5
สวัสดีครับพบกับรายการสายจิต10 โมง ไอ้เหี้ยนี่หลบกล้องครับ
พิธีกรคนเก่าไม่ทำงานเลย
ไม่ทำแล้วครับ กูทุก EP พ่อมึงตายเหรอไม่พ่อมึงตายเหรอ
เอา
อะไรอะ
กูก็ตากล้องทุก EP
งั้นเดี๋ยวกูไปตากล้อง
ไม่เอา
สวัสดีครับผมไอนะครับพบกับรายการทิป10 โมงนะครับ
ทำไมต้อง 10 โมง
ทุกข่าววันจันทร์ทิป10 โมงเท่านั้น
ไอ้เหี้ยนี่แค่วันจันทร์กูจันทร์ถึงอาทิตย์ไอ้สัตว์
อีทิป
ต้องตัดลงปะ
ไอ้เหี้ยกูจะใส่ชุดดำมาแม่บอกใส่หาพ่อมึงเหรอ
เห็นปะไอเฮียนี่ก็ไม่ฟัง
แล้วเขาบอกว่าเขา
ก็ใส่หาพ่อมึงไง เก่าเลยเก่าพ่อเลย
ไม่ได้กลัวไอ้เหี้ยเขาบอกไอ้เหี้ยเดี๋ยวไปทะเลาะคนในวัดอีกไอ้สัตว์ แม่กูอาหารชุดขาวเลย
ไม่เจ๋งไม่เจ๋งแจ๋วอะ
ตอนนี้กำลังรออะไรอยู่ ตอนนี้กำลังรออะไรอยู่ กำลังรอบุคคลรอเพื่อนสมัยมัธยม เพื่อนยังไม่มาเลยแต่ทุกคนรอมึงอยู่นะอะไรทุกคนรอมึงอยู่เสร็จแล้วเขากำลังลงมา มึงถึงกี่โมง กำลังประมาณ10 นาทีเดี๋ยวไอ้เหี้ยตากูไหนไอ้สัตว์มึงไปดูตุบเลยแม่เหี้ยวิ่งทางไหนมาโอ้จ้าวิ่งมาใช่ไหมเออวิ่งมาวิ่งมาห้าขอเออวิ่งมาห้าจริงไหมเนี่ยมันเหี้ยอะไรติดไฟแดงมันติดแป๊บเดียวแต่แบบกูเชื่อกูบ่อยกูเชื่อติดไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวไม่เกินไอ้เดี๋ยวกูไปตรงนั้นบ่อยแล้วกูขี้เกียจเห็นไหมครับทุกคนเห็นเหี้ยอะไรไม่รู้ไอ้โต้แต่ไม่ติดไฟแดงกับใกล้กับติดไฟแดงกูเลือกไปไกลไม่ติดไฟแดงเพราะมันขี่ได้เลยดิ ไปที่10 โมง ปิดกล้องดิไอ้เหี้ยเปิดมาจะเป็น
ทำ
ไปเยี่ยมทุกคณะเลย
อะไรเยี่ยมใครแบบ
ทุกคณะเลย
ได้ ผมถึงวัดแล้วครับตอนนี้ อยากจะบอกว่าโหยครับเย็ดแม่
ใครจะกับเพื่อนกูปะล่ะส่วนในรุ่นนะคนเนี้ย
คนไหนคนเนี้ย
คนนู้นคนเดียวเลย
เขาเท่อะมึงดูเขาเท่อะ
ตอนนี้การทำหลังทำเลยครับอาจารย์
โคตรเท่เลยพี่ เออดีเหมือนกัน
มั่วเปล่า
บังไม่กันมันท่อง
ไอ้ยการไม่ได้บวช
นั่นพลอยกัน
บ้า
ฮะ
นั่นพลอยกัน
คนไหน โอเคกูรู้แล้ว
สีน้ำตาลนะ
โอ้อาจารย์ชัดเจนมากเลย
ทรงเดียวกัน
ทรงอะไรเป็น
กูรู้อนาคตไอ้กันเลยนี้ไง
ทรงอะไร
ไอ้แต่มันไม่ต้องห่วงเว้ยเรามากับผู้หญิงแม่งไม่ทำเราหรอก
จริง
ไอ้ยะ
ต้อง reference แทนเขา
ไอ้กันจะใส่แมสทำไมเขาบอกถ้าเราสวดมนต์เราไม่ต้องกลัวโควิด
ไม่ได้ไม่ได้เขาต้องสวด
ไม่เบน
พระติดไปครึ่งโรงพยาบาลเลย
ไม่เบน เบน ยังไม่ได้ใส่ชุด
อ๋อ
เกาะยังไม่มาต้อง
เขาไม่คุยกับมึงหรอก เขาไม่รู้จักมึง
นี่ครับ เดี๋ยวแม่ง
ไม่ใช่ ต้นไม้
จัดนิ้วขี้นกเฮียเอาปลาตะกุตะหัววันเลยเหรอ เฮ้ยเบนมาแล้ว
เฮ้ยมึงอ่ะมานี่
ไพวัน
เสื้อเหลืองอ่ะเสื้อเหลืองอ่ะ
แต่ประพากันมาไม่ใช่
ไอ้เหี้ยสักด้วย
สักด้วยโคตรเท่เลย
นี่
เหี้ยสักด้วย
มันโฟคิงนี่ว่ะ
ไอ้เช็คดิ เด็กบ้านป่ะ
บ้านไหนบ้านนอกเลย
เด็กบ้านอะไรแถวเนี้ย
เด็กวัด
ไอ้การบอกญาติมันมาแค่10 คน
ไหนอะ
เนี่ย10 คน
ก็กูตีกลมๆให้กูให้กลมๆแค่เราก็6 คนแล้วเพื่อน
วงไพ่กับเหล้าขาวอยู่
ถ่ายรูปดิถ่ายรูปกับมันหน่อย
เปิดบล็อกเปิดบล็อกไป
เอ้ยถ่ายรูปกับมันหน่อย
ไอ้เบนนะ
แล้วไงจะเอาไง
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยเฮ้ยไอ้สัตว์
มึงอะไปหลบมุมนี่กูตกกระบาล
ดูหลีปะ
เอาถ่ายรูปมันหน่อย
เอ้ยได้
เอาถ่ายมา
อ่ะ หน้าฝากหน่อย
ถ่ายได้มิ้นถ่ายได้ลูกทำเป็นแม่อยู่
ไม่ก็ให้การถ่าย
ไม่ให้หน้าถ่าย
ไอ้นางถ่ายหน่อย
มากันถ่ายให้มากันถ่ายให้
นางถ่ายด้วย
ถ่ายด้วย
เอามา
อ๋อก็คือ
เอาไปยืน
ถ่ายรูปหมู่เรานั่งถ่ายให้
อยู่ทางไหนอ่ะเราทำไมเราไม่อยู่ตรงนี้
เฮ้ยเรา
มายืน
ยืนเข้ามุมนี้ดีกว่า
เขามาให้
รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
แสบหัว รู้สึกว่า
ครับ
เดี๋ยวผมเอาน้ำก่อนครับ
แสบจนอยากจะร้องไห้
เราจะมาดูกันอีก7 เดือนผมจะยาวเท่าเดิมหรือไม่
ว้าว
ขอจับมือหน่อยท่าน อุ้ยมือท่านเปียกนะ
โลกหัวใจครับโลกหัวใจ
มือแห้งแห้งแห้ง
แห้ง
ผู้ใครโกนเนี่ยโกนไม่น่าโกน
กูโกนให้ก็ได้
เขาไม่ เพิ่งบวช2 พรรษาเพิ่ง2 พรรษา
เย็ดแม่แล้ว ลึกด้วยนะแผลมึงอะ
นี่ อาจารย์มีแก้แสบเอาว่า
พิมเสน
เจลแอลกอฮอล์ในที
โอ้โห คันยุบยิบเวลาท่องบทสวดอยู่อะ
แกล้งขำ หันหลังอยู่ก็
นี่เข้าตูดอย่างเงี้ย
จานเมื่อกี้ตอนที่ไปล้างหัวใช่ไหม มาเลย
ใช่ไหม
ก้มดิ
แม่ดิโห
อยู่ดิยี่ดิแม่งไอ้เหี้ยไปตีใครมา
โอ้ทักข้างอยู่เลยอ่ะ
ไปตีใครมา
นี่ที่ทักโกนกูแบบนี้กูลุกมาตบเลย
ตีกับพนก
โกนดี
ไม่คือเขาโกนสวนไง
อ๋อคนย้อน
ๆมันก็ต้องโกน
โกนย้อน
ย้อนอยู่แล้ว
ไม่แต่ปกติ
มันก็ต้องโกนย้อนอยู่แล้วไหม
โกนตาม
เรามี
ปกติเขากดไงวะอันนี้ไม่รู้
โกนเสร็จแม่งไม่ขึ้นนี่
โกนย้อนเลยมันจะหลุดเยอะกว่า
เดี๋ยว ผมชื่อการบอกผมไง
ปกติอันนี้คือ ปกติป่ะหรือว่า
อาจารย์ก็ส่ง
1,000
ไม่ปกติอะถ้าเลือดเยอะขนาดนั้น
ลิงก์มาให้ด้วย
สวัสดีครับตอนนี้เราก็เข้ามาชมวัดนะครับ ไปที่10 โมง ตื่นไปแล้วเขาไม่รู้แล้วเดี๋ยวตื่นไปหมด ไอสัตว์นี่ถูกเฮ้ยคุณพูดคำหยาบเลยวะไอ้ วัดมันเป็นที่อะไรสรุปว่าใช่วัดจีนกูไม่รู้ว่าใช่วัดจีนไม่ใช่จีนนะนี่วัดระบอไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ ม้านี่มังกร ดูอาเจ๊กไอ้เหี้ยยืนคุย ตามกลับบ้านแน่จ่ายค่าบ้านให้กูด้วยกันไอ้สัตว์เข้ามาหาค่าไฟเหรอค่าไฟได้อยู่เลย ของเขาเป็น จานต้องเลือกนะทางเราไม่เอา เฮ้ยลายเข้ม เรียบร้อยทุกอย่างถูกบันทึกกันหมดแล้ว
ถ้าพระอาทิตย์เลือนหายเธอจะอยู่กับฉันใช่ไหม โอ้ ในคืนที่ดาว
จะติดลิขสิทธิ์ป่ะครับถ้าร้องแบบนี้
ไม่ติดหรอกเฮียเสียงไม่เหมือนคีย์เขาไม่เป็นไรหรอก
มึงให้อาจารย์เลย
หายคุยอะไรกันนักหนา คุยอะไรของพวกมึง
กลิ่นเฮียมึงเด็กเฮีย